ผิดแฮงซั่นบ่
มึงจะเว้าผิดตับกู
โอ้โห มื้อนี้นะ
มื้อใดก็ตามหัวแม่มึงเถาะ กูไปสั่ง เอามาเฮ็ดแม่เฮ็ดพ่อมึง
ก็ยังว่ามันเย็นแหน่ ให้มันเย็นนำกัน
เอาไว้พุ้นก็สิเย็นฮอดคือกันนั่นตั๊ว
ฮอดอยู่ มันหังโดน บ่ได้เย็นไว บ่คือผู้อยู่นี่ได้เย็นจนหนาวได้ผู้อยู่นี่นั่น แมวเอ้ย
เห็นมาอีกแล้ว
เครียดแฮงซั่นบ่ แมวเอ้ย
เอามาพอปัน เอาไปไว้ของเก่า ตายโหงตายหาม เอามาเฮ็ดโคตรแม่มึง
แมวเอ้ย
กูสูนว่ะ ให้กูเวรมึงซะเถาะ
สิไปเวรเฮ็ดหยัง เอามาซื่อๆ ก็ยังว่าให้มันเย็นนำกันแหน่ คนเฮาคือกัน สิเย็นแต่เจ้าของ
ก็สิเย็นอยู่ตั๊ว เปิดพัดลมใส่เบิ่งแหน่เป็นหยัง สิบ่เย็น
พัดลมมันบ่ได้พัดลมเย็น มันบ่คือพัดลมแอร์
คู่ขี้กูนี่
กูจะไปเอาคน กูจะอัดคน ให้อัดคนบ่ อัดแมวบ่
เอามาเฮ็ดโคตรแม่มึง เอาไว้พุ้นแล้วก็ยังบ่แล้ว อีหากินกระดูกแม่มึง นำหน้า
แมวเอ้ย มีแมวบ่ เออ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
กูสิถีบเอามึง
ถีบบ่แม่นจักรยานเด้อ สิมาถีบนี่
สิเวรมึงน่ะ มึงตายโหงตายห่าเบิ่ง เอามาเฮ็ดโคตรแม่มึง เอาไว้พุ้นแล้วก็ยังบ่แล้ว
อย่าเว้าดูหลาย อยู่ซื่อๆ เนี่ย
มึงอีหีแข็ง แต่กูว่าจะเถาะ ตูนบ่
ให้หอมแหน่จักคำแหน่
โอ้ย
บ่สนใจที่เขาคุย โลกสวย เขาว่าได้มีโลกแคบ
กูสิเวนมึงอยู่หั่นล่ะ
เวรเจ้าก็สิได้เกิดเป็นเมียเล่าผัวเล่าในรอบหน้าค่ะ เจ้าเวรเล่า